เสียงในหัวเนี่ยจริงๆมันคืออะไรคะ
อาจจะเป็นความคิดที่แวบขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวบางทีเนาะเราเคยโดนคนบอกว่าเธอเนี่ยไม่ดีพอหรอกอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะบั่นทอนจิตใจแล้วก็ฝังลงไปใน
อืม ฝังใจ
ฝังใจเราไปเนาะเราถึงจำเรื่องที่ไม่ดีก็เพื่อเป็นเหมือนกลไกป้องกันของร่างกายของเราอย่างหนึ่งถ้ามันแวบขึ้นมาอาจจะต้องพยายามแยกแยะว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือความจริงหรือว่ามันเป็นแค่เสียงในหัว
อืม แล้วคุณหมอคิดว่ามันมีคนที่ทำงานจนยุ่งตลอดเวลาไม่ตอบเราได้ทั้งวันมันมีจริงๆไหมคะคุณหมอ
ถ้าเรามัวแต่เป็นคนที่ขี้กังวลคิดเล็กคิดน้อยมองโลกในแง่ร้ายเนาะแพ้เสียงในหัวที่ว่าเราไม่ดีหรือเปล่าเขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่าซึ่งมันก็อาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยดูเป็นคนที่มีความมั่นใจที่ต่ำได้หรือว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป
แล้วแบบนี้เนี่ยมีเคสจริงที่เคยเกิดขึ้นไหมคะที่เขาแพ้เสียงในหัวจนทำให้รักพังไปเลย
ก็มีคนที่เหมือนเคยแบบถูกแฟนนอกใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มันแย่ไปเนาะพอมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เขาก็มัวแต่คอยกังวลว่าคนนี้จะนอกใจหรือเปล่าคนนั้นอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดเลยก็ได้แต่ว่าเราที่หวาดระแวงแล้วก็วิตกกังวล
อืม
จริงเสียงในหัวอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกับทางความคิดของเราเสมอเนาะ
ก็คือความคิดเราเนี่ยมันมีทั้งดีและก็ไม่ดีเนาะเราก็ต้องแบบว่า balance ทั้งสองให้มันแบบว่าเท่าๆกันโดยไม่ต้องลบเสียงแง่ลบออกไปแต่ว่าเราต้องเลือกว่าเราจะฟังเสียงฝั่งไหนมากกว่าเพื่อดำเนินชีวิตของเราอย่างมั่นใจเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ AAC Tips and Talk นะคะรายการที่จะชวนทุกคนมาคุยกับประเด็นที่ใกล้ตัวเรามากๆบางครั้งเราอาจจะไม่ได้คิดให้ลึกเท่าที่ควรเรื่องวันนี้ที่เราจะมาคุยหลายๆคนต้องแอบยิ้มแน่ๆค่ะเพราะนั่นคือสิ่งที่ทุกคนเคยเจอนั่นก็คือเสียงในหัวนั่นเองค่ะเคยไหมคะเวลาที่เราตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างหรือแม้กระทั่งมีรักครั้งใหม่เนี่ยมันจะชอบมีเสียงในหัวขึ้นมาว่าเฮ้ย เขาจะชอบเรากลับหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะให้คุณหมอพูดดีกว่าว่าคุณหมอเคยมีเสียงในหัวไหมแล้วแบบมันเกิดขึ้นช่วงไหนบ้างแล้วคุณหมอช่วยอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่าเสียงในหัวเนี่ยจริงๆมันคืออะไรคะ
โอเคค่ะจริงๆแล้วเสียงในหัวของเราเนี่ยมันเป็นกระบวนการคิดอย่างหนึ่งของมนุษย์ของเรานี่แหละค่ะสมองของเราจะมีการคิดขึ้นมาก่อนว่าคำพูดที่เราจะพูดคืออะไรแล้วก็เปล่งการพูดออกมาเนาะดังนั้นบางคนเนี่ยก็เลยอาจจะเหมือนได้ยินเสียงบางอย่างขึ้นมาเนาะมันเป็นเสียงที่แวบเข้ามาในหัวขึ้นมาค่ะแล้วก็เหมือนมีใครที่คอยบอกให้เราทำอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือกระบวนการ
อืม อืม แวบเข้ามาในหัว
ทางการคิดของมนุษย์อย่างหนึ่งก่อนที่เราจะพูดออกมาค่ะ
อืม เหมือนเป็นการเสียงกระซิบมาข้างๆหูอย่างเช่นแบบเราจะไปกินชานมไข่มุกอย่างงี้ว่าแบบเฮ้ยอ้วนแน่อ้วนแน่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหรือว่าบางทีมีใครที่แบบส่งข้อความมาจีบเราจะตอบเขาดีไหมเสียงในหัวเราจะบอกว่าอย่าตอบเขาเลยเขาเล่นๆกับเราเขาไม่จริงจังหรอกอะไรงี้อันนี้ก็เสียงในหัวเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าถ้ามีคนทักมาเราก็อยากที่จะตอบเนาะถ้าเขาหล่ออะใช่ไหมมันก็จะมีเสียง ขึ้นมานิดหนึ่งแต่ในหลายๆครั้งนี่คุณหมอมันไม่ใช่เสียงของตัวเราเองมันอาจจะเป็นเสียงของแบบคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเพื่อนหรือแม้กระทั่งแฟนเก่าทำไมมันถึงเป็นเสียงคนเหล่านั้นเข้ามาในหัวเราคะคุณหมอ
เสียงในหัวของเราเนี่ยจริงๆมันเกิดจากเรียกว่าเหมือนเป็นประสบการณ์ที่เราได้เรียนรู้มาเนาะเป็นเหมือนความทรงจำอย่างหนึ่งของเราที่เราได้สั่งสมมาตั้งแต่อาจจะตั้งแต่เด็กหรือตั้งแต่ที่เรายังจำความไม่ได้
อืม ค่ะ
มันอาจจะฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเราแล้วก็แปลงออกมาเป็นเหมือนพฤติกรรมที่เราอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวหรือว่าเป็นความคิดที่มันแวบแรกขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะสำหรับบางคนเนี่ยที่เขามีอิทธิพลกับเรามากๆเนาะอยู่ในความทรงจำของเราบ่อยๆบางทีเราอาจจะได้ยินเหมือนเสียงของเขาแบบพูดขึ้นมาขึ้นในความคิดของเราเลยเช่นถ้าสมมุติว่าบางทีเนาะเราเคยโดนคนบอกว่าเธอเนี่ยไม่ดีพอหรอกอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะบั่นทอนจิตใจแล้วก็ฝังลงไปใน
อืม ฝังใจ
ฝังใจเราไปเนาะบางทีอาจจะเป็นความคิดที่มันแวบขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวได้เหมือนกันน่ะค่ะ
อืม มันก็เหมือนกับเราแบบตอกย้ำตัวเองเรื่องราวในอดีตมาตอกย้ำเราอยู่เรื่อยๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมส่วนมากเสียงที่เราได้ยินในหัวเนี่ยถึงเป็นแง่ลบมากกว่าพลังงานบวกหรือว่าการให้กำลังใจตัวเองคะคุณหมอ
สิ่งที่มันเหมือนเป็นภัยต่อเราเราจะจำได้ดีมากขึ้นเนาะยิ่งสมองของเรามันจะมีส่วนที่ควบคุมในเรื่องของความกลัวนะคะดังนั้นพอร่างกายของเราเผชิญกับสิ่งที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราสมองของเราจะเรียกว่ากระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมนที่เป็นเรื่องของความเครียดอะไรพวกนี้ยิ่งจะทำให้
อืม
ความทรงจำในส่วนนั้นน่ะมันฝังแน่นมากขึ้นมันก็จะส่งผลทำให้สมองของเราเนี่ยจำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นภัยต่อร่างกายของเราเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้เราเนี่ยทำในสิ่งนั้น
อืม อืม
เหมือนเป็นการเอาตัวรอดของมนุษย์อย่างหนึ่งดังนั้นบางทีเขาก็เลยว่าทำไมเราถึงจำแต่เรื่องดีๆได้โดยที่บางทีเรื่องที่ไม่ดีแต่เราถึงจำเรื่องที่ไม่ดีก็เพื่อเป็นเหมือนกลไกป้องกันของร่างกายของเราอย่างหนึ่งแต่บางทีเราอาจจะต้องแยกแยะนิดหนึ่งว่ามันอาจจะเป็นข้อเท็จจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่ความคิดของเรา
แบบนี้เนี่ยมันมีงานวิจัยรับรองไหมคะว่าทำไมเราถึงแบบว่าจำเรื่องที่มันแย่ ในชีวิตมากกว่าเรื่องที่มันดีคะ
มันก็มีบางที่เขาทำการศึกษาในเชิงจิตวิทยาเขาก็ค้นพบว่าบางทีความทรงจำที่มันไปในทางลบเนี่ยมันส่งผลต่อพฤติกรรมหรือว่าความคิดหรือว่าการตัดสินใจของคนเราเนี่ยได้เรียกว่าส่งผลได้มากเหมือนกันค่ะ
อืม อืม อืม
อย่างเช่นบางทีถ้าสมมุติว่าเรามีแฟนเนาะแล้วแฟนเก่านี้ค่ะแล้วเขาทำดีกับเรามา10อย่างแต่ว่า
อืม
เขาทำไม่ดีแค่1ครั้งเนี่ยเราก็จะจำฝังใจในเรื่องที่เขาเนี่ยทำไม่ดีกับเราได้ค่อนข้างแม่นโดยที่สิ่งที่เขาทำดีมาหลายๆอย่างเนี่ยเราอาจจะจำไม่ค่อยได้อย่างงี้เลย
อืม อืม บางทีเนี่ยเราอาจจะหลงลืมไปแล้วว่าเขาทำอะไรดีกับเราบ้างแต่พอเขาทำเรื่องไม่ดีปุ๊บเราจำฝังใจเลย แล้วทำไมถึง จำเรื่องแบบนี้แล้วก็เชื่อในเสียงในหัวความคิดแรกว่ามันคือเรื่องจริง
บางทีเนี่ยเราก็ให้ความเชื่อที่มากเกินไปเนาะบางทีเราอาจจะเชื่อว่าเสียงที่มันแวบขึ้นมาเลยมันคือความจริง 100% แต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องมาแยกแยะนิดหนึ่งว่าสิ่งที่เรากำลังคิดขึ้นมาเนาะกับความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันตรงกันหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าในแง่ของแฟนอะไรอย่างงี้เนาะบางทีเขาไม่ตอบเราบางทีเราก็คิดไปเรื่อยๆความคิดในหัวเราขึ้นมาว่าเขาต้องมีคนอื่นแน่เลยเขาอาจจะ
อืม ค่ะ ไม่รักเราแล้วหรือเปล่า
ไม่รักเราหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วบางทีเขาอาจจะยุ่งกับงานอยู่ก็ได้บางทีถ้ามันแวบขึ้นมาถ้าเรามีสติขึ้นมาเองเราก็พยายามแยกแยะว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือความจริงหรือว่ามันเป็นแค่เสียงในหัว
แล้วคุณหมอคิดว่ามันมีคนที่ทำงานจนยุ่งตลอดเวลาไม่ตอบเราได้ทั้งวันมันมีจริงๆไหมคะคุณหมอ
มันก็อาจจะมีได้นะคะในบางคนที่ทำงานยุ่งมากเนาะบางทีเขาอาจจะไม่ได้จับโทรศัพท์หรือว่าเขาอาจจะกำลังยุ่งอยู่ในช่วงที่เราทักมาจริงๆเนาะแต่ว่าโอเคบางทีบางคนก็อาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในเรื่องของความรักมาก่อนดังนั้นถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์ครั้งใหม่มันก็อาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยคิดในแง่นี้ขึ้นมาได้เนาะดังนั้นถ้าเราเกิดความสัมพันธ์ครั้งใหม่จริงๆเราอาจจะมาแยกแยะอีกทีหนึ่งเนาะว่า
อืม อืม อืม
อันนี้มันคือเรื่องจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นจากประสบการณ์แย่ๆที่เราเคยเจอมาแล้วทำให้เรียกว่านำมาเชื่อมโยงกับครั้งนี้
อืม อืม
ซึ่งถ้ามันไม่จริงมันก็อาจจะส่งผลทำให้ครั้งนี้มันเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้อีกเหมือนกันก็ได้ค่ะ
อืม แล้วถ้าสมมุติว่าเราเชื่อเสียงในหัวมากเกินไปเชื่อความคิดแรกเลยมันจะมีผลเสียอะไรกับชีวิตเราบ้างคะคุณหมอ
มันก็ส่งผลเสียได้หลายอย่างเลยเนาะถ้าสมมุติว่าเราเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีแล้วเราก็เชื่อเสียงในหัวว่าสิ่งความสัมพันธ์เนี่ยมันแย่อะไรอย่างงี้เนาะเราก็อาจจะปิดกั้นตัวเองหนึ่งทำให้เราสูญเสียโอกาสได้ในการที่เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆบางทีเราอาจจะเจอคนที่เรียกว่า ดีกว่าคนที่แล้วเนาะแต่ว่าเรายังฝังใจนี้เราก็อาจจะปิดกั้นตัวเองหนึ่งก็อาจจะทำให้เราสูญเสียโอกาสได้
อืม อืม
2ก็คืออาจจะทำให้สุขภาพจิตใจของเราเนี่ยแย่ลงไปด้วยเนาะจากการที่เราเนี่ยมาคอยแต่เครียดคอยแต่วิตกกังวลกลัวว่าเขาจะมีใครหรือเปล่านี่ก็จะทำให้สุขภาพจิตของเราเนี่ยแย่ได้เผลอๆอาจจะเสี่ยงเป็นซึมเศร้าหรือว่าเป็นคนที่วิตกกังวลง่ายก็จะส่งผลต่อความสัมพันธ์ด้วยอันนั้นข้อที่3เนี่ยก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์เลยเหมือนกันถ้าสมมติว่าเรามัวแต่ไปหวาดระแวงเขาคอยแต่เช็กโทรศัพท์คอยแต่เรียกว่าจับผิดเขาเนาะคนที่อยู่ด้วยเขาก็ไม่สบายใจเนาะบางทีมันอึดอัดด้วยก็ส่งผลในแง่ของความสัมพันธ์ได้เหมือนกันแล้วก็ข้อสุดท้ายเนี่ยอาจจะส่งผลถึงภาพลักษณ์ของเราด้วยถ้าเรามัวแต่เป็นคนที่
อืม อาจอืม
ขี้กังวลคิดเล็กคิดน้อยมองโลกในแง่ร้ายเนาะแล้วก็แพ้เสียงในหัวที่ว่า
อืม
บางที เราไม่ดีหรือเปล่า เขาอาจจะไปคุยกับคนอื่นหรือเปล่า ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลทำให้เราเนี่ยดูเป็นคนที่มีความมั่นใจที่ต่ำได้ หรือว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป
อืม
ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของเราเนี่ยดูไม่ดีได้ค่ะ
แล้วแบบนี้เนี่ยมีเคสจริงที่เคยเกิดขึ้นไหมคะที่เขาแพ้เสียงในหัวจนทำให้ รักพังไปเลย
ก็มีคนที่เหมือนเคยแบบถูกแฟนนอกใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่มันแย่ไปเนาะ พอมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่เขาก็มัวแต่คอยกังวลว่าคนนี้จะนอกใจหรือเปล่า
อืม
คอยจับผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งก็ทำให้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่เนี่ยมันไปไม่รอดเหมือนกัน
อืม
ซึ่งทั้งที่จริงๆแล้วคนนั้นอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่มันผิดเลยก็ได้ แต่ว่าเราที่หวาดระแวงแล้วก็วิตกกังวลเนาะ
แล้วอย่างงี้เรามีวิธีการป้องกันยังไงคะคุณหมอไม่ให้เราแพ้เสียงในหัว
เริ่มจากเทคนิคง่ายๆก่อนเลยเนาะเพื่อให้เราเนี่ยเรียกว่ารู้เท่าทันเสียงในหัวของเรานะคะข้อหนึ่งเลยก็คือเราอาจจะลองสังเกตความคิดของเราก่อนเนาะถ้าเรามีความคิดที่มันเป็นความคิดลบขึ้นมาบางทีเราอาจจะนั่งคิดก่อนนิดนึงว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นความจริงหรือว่ามันเป็นแค่ความคิดของเรานะคะ
อืม
ข้อที่2ถ้าคิดวนไปอย่างนั้นบางทีเขียนออกมาก่อนก็ได้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรที่เรากังวลอยู่ถ้าบางทีเราอาจจะ ถ้ามีเพื่อนหรือที่ปรึกษาเราอาจจะถามมุมมองในความคิดของเขาก็ได้ว่าสิ่งนี้มันเป็นความจริงไหมมันดูจะมีความจริงไหมหาหลักฐานหรือว่าหา
อืม
ข้อมูลที่ดูเป็นข้อเท็จจริงเพื่อมาสนับสนุนความคิดนั้นหรือว่าดูว่ามันเป็นเพียงแค่ความคิดที่เรา คิดขึ้นมาเองจากสิ่งที่เราวิตกกังวลหรือเปล่านะคะข้อ3อาจจะลองท้าทายด้วยการลงมือทำอะไรที่เล็กๆน้อยๆเนาะอย่างเช่นถ้าเสียงในหัวของเราขึ้นมาว่าเขาไม่ส่งข้อความไปดีกว่าเดี๋ยวเขาอาจจะแบบว่ามองเราไม่ดีหรือเขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นลองส่งข้อความหวานๆให้เขาดูเนาะว่าผลลัพธ์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม อืม
หรือว่าข้อ4นะคะก็คือสร้างแบบเสียงในหัวที่เป็นบวกขึ้นมาบ่อยๆนะคะเหมือนฝึกหลอกสมองของเราเนาะอย่างเช่นถ้าเรามีความคิดว่าฉันดีไม่พอแน่เลยเขาจะต้องทิ้งเราไปแน่ๆเลยเราก็พยายามสร้างเสียงในหัวขึ้นมาว่าเราเป็นคนที่ดีเราเป็นคนที่มีคุณค่าเนาะเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองด้วยค่ะแล้วก็จะได้รักตัวเองอย่างหนึ่งด้วย
แล้วถ้าเราทำทุกอย่างอย่างที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดแล้วแต่ว่าเสียงในหัวมันยังดังอยู่ว่านี่แหละคือเรื่องจริงอันนี้คือสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นจริงๆแน่ๆอย่างงี้เราต้องจัดการกับตัวเองยังไงคะคุณหมอ
อย่างแรกเลยก็คืออาจจะต้องหยุดความคิดฟุ้งซ่านตอนนั้นก่อนเนาะแล้วก็หายใจเข้าลึกๆค่ะแล้วก็นับ
อืม
1-10 นี้ก่อนก็ได้เนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเสียงในหัวเรามันดังเกินไปจนเกินที่เราจะควบคุมได้เนาะก็อาจจะมีการฝึกเช่นหายใจเข้าลึกๆนับ
อืม อืม
1-10 เนาะเพื่อให้เราเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นค่ะหรือถ้ามันอัดอั้นตันใจจริงๆอาจจะ
อืม
ตะโกนออกมาเลยก็ได้หรือว่าพูดออกมาว่าสิ่งนี้มันเป็นแค่เสียงในหัวของเรานะคะมันไม่ใช่ความจริงเนาะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยกลับมามีสติมากขึ้นแล้วก็อยู่กับปัจจุบันมากขึ้นค่ะ
อืม แล้วเสียงในหัวเนี่ยจากที่เป็นเสียงแง่ลบมันสามารถกลายเป็นเสียงของพลังบวกได้ไหมคะไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหรือว่าความรักเองก็ด้วย
ได้ค่ะจริงเสียงในหัวอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกับทางความคิดของเราเสมอเนาะอย่างมิเชลโอบามานะคะที่บอกว่าเสียงในหัวของเธอเนี่ยชอบพูดขึ้นมาว่าคุณเนี่ยไม่คู่ควรหรอกแต่ว่าเธอเนี่ยก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะเสียงในหัวตอนนั้นเนี่ยที่บอกว่า เราเนี่ยไม่คู่ควรปรับเป็นแรงผลักดันเนาะเพื่อให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองมากขึ้นค่ะให้
อืม
เป็นคนที่คู่ควรที่จะได้สิ่งที่ต้องการในสิ่งที่เราเนี่ยหวังไว้มากขึ้นค่ะหรือถ้าในแง่ของความรักเนาะก็อย่างเช่นเราคิดว่าเราไม่คู่ควรที่จะมีรักที่จริงใจแน่เลยอะไรอย่างงี้ค่ะบางทีเราก็เรียกว่าเหมือนเป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่งให้เรามาปรับปรุงตัวเองใช้มันเป็นแรงผลักดันของเราให้เราพัฒนาตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นทำตัวเองให้เรียกว่าดูดีขึ้นดูมีคุณค่าขึ้น
อืม ก็คือความคิดเราเนี่ยมันมีทั้งดีและก็ไม่ดีเนาะเราก็ต้องแบบว่า balance ทั้งสองให้มันแบบว่าเท่าๆกันโดยไม่ต้องลบเสียงแง่ลบออกไปแต่ว่าเราต้องเลือกว่าเราจะฟังเสียงฝั่งไหนมากกว่าเพื่อดำเนินชีวิตของเราอย่างมั่นใจเนาะ
ใช่ค่ะเสียงในหัวของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หายไปเนาะแต่ว่าเราเลือกที่จะรับฟังได้แล้วก็เลือกได้ว่าจะนำสิ่งนั้นเนี่ยมาเป็นแรงผลักดันหรือว่าจะแปลงเสียงนั้นเนี่ยให้เป็นพลังเชิงบวกที่ช่วยพัฒนาให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นได้ค่ะโดยสรุปเลยก็คือเสียงในหัวของเราเนี่ยก็เหมือนเป็นความคิดอย่างนึงของเรานะคะเราเลือกที่จะเราเรียนรู้ได้เนาะว่าเราจะรับมือกับมันยังไงนะคะไม่ว่าจะเป็นการ
อืม
สังเกตความคิดของเราการเขียนมันออกมาหรือว่าการพยายามแปลงความคิดเชิงลบเป็นเรื่องทางบวกมากขึ้นนะคะซึ่งมันไม่ใช่อย่างที่เราไปมันไม่ใช่ศัตรูของเราเนาะแต่เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนมันให้เป็นแรงผลักดันช่วยพัฒนาให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นได้นะคะที่สำคัญเลยคือเราไม่จำเป็นต้องพยายามลบสิ่งนั้นออกไปนะคะแต่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกรับฟังได้นะว่าเราจะรับฟังเสียงทางด้านไหนนะคะแล้วก็พยายามใช้มันให้เป็นประโยชน์กับตัวเรามากที่สุดค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้เสียงในหัวมาตัดสินเรา อย่าเชื่อความคิดแรกเสมอ เราจงฟังมันแล้วก็เลือกว่าเราจะใช้เสียงในด้านไหนเพื่อใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจนั่นเองค่ะ
อยากจะฝากสำหรับทุกคนนะคะว่าทุกคนเนี่ยคู่ควรกับความรักความสำเร็จแล้วก็ความสุขนะคะต่อให้เสียงในหัวของเราเนี่ยจะบอกว่ามันไม่ใช่ยังไงนะคะแต่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ความคิดนะคะมันไม่ใช่ความจริงนะคะ
วันนี้นะคะเราก็ได้ทั้งข้อคิดกำลังใจแล้วก็ประโยคดึงสติจากคุณหมอแบมนะคะต้องขอบคุณคุณหมอแบมมากๆนะคะวันนี้ที่มานั่งพูดคุยกับเราแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่อยู่กับเราจนจบรายการค่ะและนี่ก็คือรายการ AAC Tips and Talk นะคะไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ